เมนูนี้แซ่บจริงนะคะ ปลากระพงต้มปลาร้า ใส่พริกขั่วแซ่บๆหอมๆ นำกระทะตั้งไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่พริกหอมกระเทียมลงไปค่ะ ปู้ใช้ทั้งกระเทียมไทย กระเทียมจีนนะคะ พริกบ้าน พริกแดงจินดา แล้วก็ใช้เป็นหอมแขกนะ วันนี้ไม่มี อ่า ไม่มีหอมแดงนะคะ มีแต่หอมแขก ก็ใช้หอมแขกหัวเล็กแทนได้อร่อยเหมือนกันค่ะ คั่วไฟไปเรื่อยๆค่ะ เราจะคั่วไปจนกระทั่ง อ่า น้ำมันงวดเลยนะคะ พอน้ำงวดดีแล้วนะคะ ก็จะคั่วต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ปู้ต้องการให้ตัวเครื่องเคราของเรานี่มีความเกรียมนิดๆค่ะ จะได้มีความหอม แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าคั่วนานจนเกินไป จนมันเกรียมมากจนเกินไป เดี๋ยวมันจะติดรสขม ส่วนผสมอื่นๆของเรานะคะ ก็จะมีปลากระพงสองชิ้นนะคะ มีมะเขือเปราะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีมะเขือพวง ชะอมนะคะ เป็นกระปุกปลาร้านะคะ เป็นเนื้อปลาร้าบด แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ใช้ยี่ห้อที่ชอบได้เลย เดี๋ยวเรามาตำเครื่องก่อนค่ะ ก็นำเครื่องพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วนะคะ มาโขลกค่ะ ความละเอียดนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนชอบให้ละเอียดมากๆ บางคนแค่เอาแค่พอหยาบๆก็พอค่ะ แล้วแต่ตามสไตล์ ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ได้เวลามาต้มแล้วค่ะ นำกระทะตั้งไฟกลางนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เราจะทำการต้มนะคะ ให้กลิ่นสมุนไพรออกมาก่อนนะคะ แล้วนี่เลยค่ะ ปู้จะใช้เป็นเนื้อปลาร้าบดของเจ้านี้นะคะ สั่งใน ติ๊กต็อก ค่ะ ใครอยากได้ก็ เดี๋ยวปู้จะปักพิกัดทิ้งไว้ให้นะคะ ข้างในกระปุกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อปลาบดละเอียดนะคะ ไม่มีก้างเลย ดีมากๆ จากการใส่ลงไปค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะ ก็กะๆเอานะ จะได้ความเค็มความนัวอย่างที่เราต้องการ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เนื้อปลาร้าละลายก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะเติมตัวน้ำปลาร้าขวดค่ะ น้ำปลาร้านี่ก็เลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ตามที่เราชอบค่ะ มีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นได้ พอน้ำเราเดือดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ปลากระพงลงไปค่ะ แต่เคล็ดลับนะคะ อย่าเร่งไฟให้แรงมากๆนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้เนื้อปลาของเราแข็งค่ะ สูตรนี้นะคะ ปู้จะใช้ทั้งเนื้อปลาร้าบด แล้วก็เป็นน้ำปลาร้าขวด ใครจะเป็นสายนี้นะ จะรู้เลยว่ามันหอมมาก ทีนี้ก็จะใส่พริกขั่วตำลงไปค่ะ น้ำซุปของเรานะคะ จะเริ่มเข้มข้นขึ้น ทีนี้ก็จะใส่ผักลงไปนะคะ จะเริ่มต้นด้วยการใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ เหลือติดตู้เย็นเท่านี้นะคะ ก็เลยได้ใส่เท่านี้ค่ะ เราก็ตามด้วย ชะอมแล้วก็มะเขือพวง แล้วก็เพิ่มความอูมามินะคะ ด้วยการเติมผงนัวลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชา ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เติมพริกป่นลงไปค่ะ ปูใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็หาฝามาปิดไว้ค่ะ ต้องการให้มะเขือเปราะของเรามีความนิ่มๆนะคะ ก็จะต้มประมาณสักครู่หนึ่งค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็มาเปิดฝาดู เช็คความสุกของมะเขือนะคะ ว่าได้ความนิ่มอย่างที่เราต้องการหรือยัง เมนูนี้ถ้าเผื่อใครชอบแบบน้ำแบบ อ่า คลุกคลิกนะคะ แล้วเผื่อเอาไว้ซดได้ก็สามารถใส่น้ำเพิ่มเติมได้ แล้วก็ใส่พวกปลาร้าเพิ่มเติม ไอตัวมะเขือนี้ยังไม่นิ่มนะคะ ปู้เลยปิดฝาต่ออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ เปิดฝาดูอีกทีค่ะ อ่า ตอนนี้มะเขือของเรานะคะ เช็คดูแล้วก็คือสุกนิ่มตามที่เราต้องการค่ะ เมนูนี้นะ ขอบอกเลยว่าจะต้องเผ็ดนะคะ จะได้มีความแซ่บๆ สายแซ่บสายกินเผ็ดน่าจะถูกใจนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะคะ หรือกินเผ็ดไม่ได้ก็เมนูนี้แนะนำว่าถอยไปก่อนค่ะ วันนี้ปูไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็เลยกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยเข้ากันดีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเผื่อใครมีข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ โอ้โห จะจิ้มจะคุยจะจ้ำนี่แบบถูกใจแน่นอนค่ะ ปลากระพงต้มปลาร้าแซ่บนะคะ รสชาติเผ็ด หอมนัว ใครเป็นสายปลาร้านี่ห้ามพลาดนะคะ ต้องลองค่ะ สูตรอาหารไม่มีตายตัว สูตรบ้านใครบ้านมัน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ